ของเราเนี่ยคงได้รับวัคซีนส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ มีการบริหารจัดการในภาคของ ภาพรวมของระบบสุขภาพอำเภอนะครับ ซึ่งนำโดยท่านอำเภอและทีมงานที่มีอยู่ในอำเภอที่จะช่วยกันในการวางแผนการจัดการให้การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ในส่วนของการที่จะต้อง รักษาตัวเองนะครับห่วงใยตัวเองคือเรื่องของการมีวินัยในตัว นะครับ ก็คงจะต้อง ใส่ใจตัวเองนะครับ และคิดว่าทุกคนเนี่ยติดเชื้อแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย ทั้งตัวเองทั้งคนอื่นที่มาล้างมือ มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ มีการตรวจหาเชื้อโควิด ถ้าคิดว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่เสี่ยงสูงนะครับ ตลอดจนมีการใช้แอปไทยชนะนะครับ เพื่อติดตามในกรณีที่มีการติดเชื้อ นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีใครที่เสี่ยงบ้าง แล้วต้องตรวจบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นความห่วงใยจากจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ คงต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านนะครับ ในการที่จะ
มันโซ่ลงหน่อย นะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อนั้นก็ส่งเข้าโรงพยาบาลกบินบุรีแล้วนะครับ รักษาตัวที่โรงพยาบาลกบินแล้วก็ในกลุ่มเสี่ยงนะครับทางอบตเราก็ จัดถุงยางชีพแล้วก็ลงไปดูแลนะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับกับ กลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็บ้านที่ติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้การเฝ้าระวังนะครับก็ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้อง ในตำบลยะลีได้ทราบนะครับเกี่ยวกับ เคสที่มีผู้ติด เชื้อโควิด นะครับก็มีผู้ จิตอาสานะครับได้ร่วมกันนำของมา มาบริจาคดังที่เห็นเนี่ยนะครับโครงการของบริษัทนาแรมงามนะครับ คอนกรีตจำกัดก็ได้ มอบ สิ่งของและก็ผู้มี จิตอาสาทั้งหลายนะครับได้มอบสิ่งของไปเพื่อให้ไปดูแลกับ ผู้ผู้กักตนนะครับที่ กลุ่มเสี่ยงนะครับที่ อยู่ในตำบลของเรา
ที่ของตำบลเยนลีนะครับ ซึ่ง ในนามของภาคเอกชนและจิตอาสาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งจะเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนแล้วก็ ประชาชนที่ติดเชื้อผู้ที่กักตัวแล้วก็ผู้ป่วยนะครับ ก็ ริเริ่มคิด กับทางกำนันทางนายกนะครับ เพื่อที่จะ บูรณาการร่วมกันทั้งภาคเอกชนและภาค รัฐนะครับ เพื่อจะดูแลพี่น้องในเขตตำบลเยนลีและพื้นที่ใกล้เคียง ให้ปลอดจาก ความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า
มันก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะ อืมอยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมายังไงบ้างไหม อยากจะเชิญชวนยังไงบ้างไหม
จะเชิญชวนยังไงมาฉีดป้องกัน
อืม